นะครับชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับผม <coughs> ใครที่เข้ามาแล้วนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะฮะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผมใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มนะใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซครับ ตามที่สัญญาไว้ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับวันอาทิตย์นะครับผมจะมาลงหวยรัฐบาลไทยให้ใครรอหวยรัฐบาลไทยมาชมครับวันนี้ครับใครรอหวยรัฐบาลไทยมาชมครับ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยนะครับ อ่าสวัสดีค่ะเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เนาะพิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ามาดูนะหวยรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยนะครับผมหวยรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮียตี๋คนรักหวยเนี่ยมีแนวทางให้ผู้ชมเนี่ยยังไงบ้างงวดนี้แตกแน่นอนครับเฮียตี๋ครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับพี่ว่าผมจะคำนวณให้ตรงหรือเปล่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะใครเข้ามาแล้วกดแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมได้เลยครับใครเข้ามาแล้วกดแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะดูดูให้นะว่างวดนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเลขอะไรมาแรงนะครับ อ่ะ นี่คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับต้องบอกเลยนะหวยรัฐบาลไทยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดล่าสุดนะครับห้างวดล่าสุดเนี่ยหวยรัฐบาลไทยเป็นแบบนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยเป็นแบบนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหวยรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่ออกมาเนี่ยนะครับหนึ่งบนหนึ่งล่างซ้ำหนึ่ง อ่ามันจะมีแบบตัวเลขที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยเราบอกเลยเลยว่าเราต้องจับตัวเลขให้ได้นะครับจับตัวเลขให้ได้ผมบอกนะ เวลาดูแนวทางนะครับให้ดูอย่างนี้ เวลาผมคำนวณผมจะบอกไว้เสมอว่าสามตัวบนเนี่ยนะครับสามตัวบนงวดล่าสุดเนี่ยสมมุติว่า งวดที่แล้วเนี่ยหวยออกหก หก เก้าใช่ไหมครับงวดต่อไปเนี่ยหกกับเก้ามาตัวหนึ่ง เพราะมันมีแค่สองตัวนะหกกับเก้ามาตัวหนึ่งนั่นก็แปลว่านี่ครับ ทีนี้หนึ่งศูนย์หก กลับมาซ้ำสามตัวเลยนะครับหนึ่งศูนย์หกกลับมาซ้ำสามตัวเลยทีเนี้ยงวดต่อไปมีแน่นอนครับหนึ่ง ศูนย์และหกนะครับก็มาออกหก สี่ตรงนี้นะครับเจ็ด แปด เก้า หก สี่พอออกเจ็ด แปด เก้าเนี่ยผมก็วงได้เหมือนกันว่างวดต่อไปเนี่ยมีเจ็ดมีแปดและมีเก้าให้เอาไว้เด่นนะครับงวดนี้เนี่ยนะครับหวยออกแปด ศูนย์ แปดบนแปดล่างนะครับศูนย์บนศูนย์ล่างแปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดผมบอกเลยนะหวยรัฐบาลไทยงวดต่อไปนี้นะครับเลขที่จะเด่นนะครับก็คือแปด และศูนย์เราจะเอาไว้เด่นในตารางครับ อ่าเราจะเอาไว้เด่นในตารางครับงวดนี้ครับศูนย์ซ้ำแปดซ้ำครับศูนย์ซ้ำแปดซ้ำครับแต่จะเหมือนหนึ่งศูนย์หกหรือเปล่า จะเหมือนหนึ่งศูนย์หกหรือเปล่าที่ออกสองครั้งสองงวดเลยเบิ้ลเลยนะครับมามาติดต่อกันสองงวดติดๆเลยจะเป็นเหมือนหนึ่งศูนย์หกหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาชมฮะ อ่าเดี๋ยววันนี้มาชมครับ เราเอาแปดเอาศูนย์ไว้ในใจนะพี่นะเราเอาแปดเอาศูนย์ไว้ในใจนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีครับสวัสดีพี่อุปพรครับ มา งวดนี้นะครับเด่นแปดรองศูนย์เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยแปดบนล่างแล้วก็ศูนย์บนล่างใช่ไหมครับทีนี้ฮะผมจะให้ทุกคนนะครับระวังเลขที่ยังไม่มา ก็คือ หก สี่ นะครับและเจ็ด อ่างวดที่แล้วเนี่ยออกแปดศูนย์ห้ากับศูนย์แปดเนาะแปดศูนย์ห้ากับศูนย์แปดนะครับพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ฮะพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับถามว่ามีห้าไหม อ่าตามสถิติเนี่ยนะครับตามสถิติเนี่ยสามตัวบนจะซ้ำมากกว่าตัวล่างเนาะสามตัวบนจะซ้ำมากกว่าตัวล่างนั่นหมายความว่าแปด ศูนย์และห้ามีโอกาสมีทั้งหมดนะครับมีโอกาสออกทั้งหมดแต่ผมจะมีเลขระวังให้ด้วยนะครับผมจะมีเลขระวังไว้ด้วยนะครับก็คือเด่นแปดฮะ รองศูนย์ครับ งวดนี้ฮะนี่คือเลขตารางนะใครที่มาใหม่อยากเข้ากลุ่มแนวทางขอแอดมินเข้ากลุ่มแนวทางได้เลยนะครับ อ่าโปรโมชั่นสามหน่อยร้อยสองบาทนะติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มแนวทางฟรีทุกท่านนะครับผมอ่าเด่นแปดเด่นศูนย์นะครับตัวเจาะฮะมาดูกันครับงวดนี้นะผมให้ระวังงวดที่แล้วแปดศูนย์ห้าใช่ไหมงวดนี้ให้ระวังแปดหก นะศูนย์ห้าศูนย์แปดออกไปแล้ววันนี้ให้ระวัง ศูนย์สี่ ให้ระวังศูนย์สี่ แปดหกสี่ศูนย์ นะครับ หกเจ็ด นี่ฮะ นี่ฮะรัฐบาลไทยงวดนี้ครับระวังห้าแปด นะครับขอเน้นล่างหนึ่งตัวค่ะถ้าสองตัวล่างงวดนี้นะครับพี่เอาห้าไปรูดได้เลยนะครับผมบอกเลยนะใบแนวทางนี้เนี่ยข้างบนจะแตกซะบ่อยนะครับข้างบนจะแตกซะบ่อยจะออกซะบ่อยก็คือข้างบนนะงวดนี้นะอ่าแต่ถ้าข้างล่างพี่เอาห้าเลย เอาห้าลงล่างเลยซื้อยังไงก็ได้ให้มีห้า ห้าแปดห้าสองห้าสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับผมบอกเลยข้างล่างเนี่ยแปดห้าห้าแปดระวังไว้นะข้างล่างแปดห้าห้าแปดระวังไว้นะครับอ่าแปดห้าห้าแปดนะข้างล่างนะแต่ถ้าข้างบนเนี่ยพี่จำไว้เลยแปดหกสี่ศูนย์หกเจ็ดนะครับ ดูนะตัวแรกที่ผมจะให้ฟันนะครับตัวแรกที่ผมจะให้ฟันนะก็คือ แปด สี่ เจ็ด ชุดสามตัวนะครับส่วนเลขห้าเนี่ยผมก็ให้ระวังนอกตารางงวดนี้ก็คือห้า หก เจ็ด นี่ครับ งวดนี้กลัวออกตัวเดิมกลัวเหมือนกันครับพี่นี่ครับหวยรัฐบาลไทยงวดหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยฮะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับ อ่าพิมพ์คำว่าวันนี้รวยได้เลยฮะ อืม ใครรอหน่อยพิมพ์คำว่ารอหน่อยมานะพี่นะใครรอหน่อยพิมพ์คำว่ารอหน่อยนะครับมีใครรอฮานอยไหมพี่เดี๋ยวผมเขียนสายด่วนให้ อ่ามีใครอยากได้หวยฮานอยไหมมีไหมหวยฮานอยวันนี้ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ให้หน่อยนะครับอ่าพี่เศรษฐีใหม่นะครับนะเศรษฐีมือใหม่นะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยครับพี่เปียเฮงเฮงปังปังรวยรวยฮะพี่นรัตวันนะครับรวยรวยครับพี่นะครับ อ่านี่คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ของเฮียตี๋คน